ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคเรคเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มาชมรถไถ นะครับสองค่ายสามคันนะครับ มีคูโบต้า แอล สี่ ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ แล้วก็ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น New Holland ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นำเสนอสามคัน นะครับสามคันสามรายการ นะครับจอดทิ้งระยะห่างกันนิดนึงนะครับผม อ่าอยู่ประมาณนี้ นะครับก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง นะครับเพื่อ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับที่ทางเราได้อัปเดตลงไป นะครับซึ่งร้านเคสนั้นก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่ นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นะครับส่วนหน้าร้านก็จะประมาณนี้ครับผมป้ายส้มๆตัวหนังสือสีน้ำเงิน เค เอส Tractor นะครับอ่ามองเห็นชัดเจนครับด้านหน้าร้านก็จะมีรถจอดอยู่ ตรงนี้เอาออกมาจอดสิบคันครับโซนด้านหน้าสิบคัน นะครับจอดเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งรุ่น L รุ่น M อิเซกิยันมานะครับ อ่ามีทั้งรถไถมีทั้งรถติดตักนะครับผม อ่าประมาณนี้เดี๋ยว เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวจะนำ เอฟ ซี ชมสามคันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเริ่มต้นด้วยสี่สิบห้า ดี ที นะครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์ใบดัน นะครับผานหลังแล้วก็ อ่าโรตารี่ครับอ่าลองนำเสนอแบบสามชิ้นดูบ้างนะครับเพราะว่าปกติที่นี่จะนำเสนออยู่ที่สองชิ้นนะครับจะได้ใบดันผานหลัง ซึ่งคลิปนี้จะนำเสนอแบบสามชิ้นไปเลยครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้าสี่ห้าศูนย์แปด ดี ที นะครับเช็คสภาพใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมนะครับสีสันใหม่ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยระบบไฟนะครับเบาะใหม่แผ่นหลังคากระจกให้ใหม่ไปเลย อุปกรณ์ใบดันผานหลังโรตารี่ครับสามชิ้นเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน ราคานี้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโล สี่ห้าศูนย์แปดครับ นะครับเช็คให้แล้วสีสันสวยงามยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่นะครับอ่าท่อซิ่งไป หนึ่งใบนะครับ อ่าเบาะใหม่ ยางหลังก็ดอกสูงครับเหลือเยอะครับยางหลังยางหน้าก็ ดอกใหม่ๆไปเลยให้ยางใหม่ไปเลยชั่วโมงอยู่ที่ สองพัน ชั่วโมงครับ สองพัน ชั่วโมง นะครับสี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ครับตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับอ่า ล่องเฟือง พี ที โอ นี่เต็มเลยนะครับดูครับ ล่องเต็ม พวก อ่าชุดโซ่ข้างนี่เป็นของใหม่นะครับใส่ใหม่ให้เลยแขนปรับตั้งแขนปรับตั้ง โซ่ข้างของใหม่ครับจัดให้ระบบไฟให้ใหม่ นะครับไปดันผ่านหลังโรตารี่ครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจัดไปเน้นได้แสนสี่ครับกรณีเงินผ่อนใช้เงินดาวอยู่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทได้สามชิ้นนะครับย้ำว่าได้สามชิ้น ใบดันพันหลังโรตารี่ครับนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคสเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์อ่าผ่านไปคันที่หนึ่งครับผม ถัดมาคันที่สอง เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้รถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ อ่าเล่มปีห้าแปดอุปกรณ์จะได้สองชิ้นครับสำหรับคันนี้ใบดันผันหลังนะครับรถเช็คสภาพเก็บสีให้ยางหน้าเป็นยางเดิมติดรถมายางหลังเป็นยางยางใหม่นะครับผม อ่าใส่ให้ อ่าตอนนี้รอสติกเกอร์ครับพอดี อ่าสั่งศูนย์ไว้ของยังไม่มาเลยนะครับก็เลยขออนุญาตรีวิวแบบยังไม่เห็นสติกเกอร์ก็หลังยังเหลือสติกเกอร์ติดแต่นอกนั้นเก็บให้แล้วนะครับผมเบาะหุ้มแผ่นหลังคาสีสันเก็บให้สวยครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ่าตัวนี้เล่มปีห้าแปดนะครับ อ่า ชุดท้ายก็แห้งๆครับเก็บสีให้สวย นะครับสินลงสินล้อเก็บให้เรียบร้อยระบบไฟครบครับไฟท้าย ไฟเลี้ยวสปอร์ตไลท์หลัง เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เล่มปีห้าแปดใบดันพันหลัง ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใบดันผันหลังเล่มปีห้าแปด ส่งฟรีสามร้อยโล นะครับสำหรับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อ่าก็ยังเหลืออีก สองคันก็มีคันนี้กับคันด้านหลังคันด้านหลังก็จะราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนั้นเล่มปีห้าสอง ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนสามหมื่น นะครับ เอ็ม เจ็ด จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนสามหมื่น ตัวนี้ใช้เงินดาวน์อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอ่าแจ้งเรื่องของจัดไฟแนนซ์ไปพร้อมเลยถ้าเป็นธกสจัดได้เต็มครับทำเรื่องส่งให้พร้อมเลย ถัดมาเป็น New Holland บ้างครับตัว ที ที เจ็ดห้า ตัวนี้เล่มปีห้าเจ็ด เล่มปีห้าเจ็ดอ่าตรงนี้ฝุ่นเกาะนิดนึงนะครับจริงๆเก็บสีให้สวยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวดู นะเห็นไหมสีเหลืองตัวนี้นะครับอ่าก็ยัง เดี๋ยวล้างก็จะสีสดนะครับพอดีจอดไว้ในโรงรถฝนตกกระเด็นใส่ก็เลยกลายเป็นเปื้อนหน่อย อ่าสีสันสวยเก็บให้ใหม่นะครับยางหน้าเป็นยางใหม่นะครับยางคู่หน้านี่ใหม่เลย สีสันเก็บให้สวยงามเล่มทะเบียนพร้อมครับปีห้าเจ็ดเครื่องเกียร์ไฮดรอลิก นะครับไปใช้งานนะครับพร้อมใช้เบาะสปริงสวยๆเลยนะครับผมยางหลังเป็นยางเดิมครับ ยางเดิมดอกเหลือเยอะครับเวทถ่วงล้อข้างละสองก้อนนะครับระบบไฟท้ายไฟเลี้ยวอยู่ครบสปอร์ตไลท์หลัง นะครับอ่าเป็นรถใหญ่ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งครับ New Holland ที ที เจ็ดห้า เจ็ดสิบห้าแรงม้าครับเล่มทะเบียนปีห้าเจ็ด เล่มทะเบียนปีห้าเจ็ดจะได้อุปกรณ์ใบดันผันหลัง นะครับใบดันกับผันหลังผันหลังก็เลือกเอาครับระหว่างผันพวนหรือบุกเบิกนะครับเลือกได้นะครับผมนะ อ่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคเอสแทรกเตอร์ หนองกี่บุรีรัมย์ New Holland ตัวนี้ก็จัดได้ สามแสนสามหมื่น เช่นกันนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนสามหมื่น ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับดาวน์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ New Holland ที ที เจ็ดห้า เจ็ดสิบห้าแรง นะครับผมอ่า ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้สามรายการนะครับทั้งคูโบต้า สี่ห้า เอ็ม เจ็ด และก็ New Holland สนใจคันไหนนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับผมขายทั้งเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับแล้วก็หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆนะทางเราก็มีไว้คอยบริการอีกเยอะแยะมากมายนะครับสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับเผื่อสนใจคันอื่นไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถไถนะครับรถเล็กรถใหญ่นะครับมีหมดอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้อีกสามรายการนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างสูงนะครับผมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ